สวัสดีครับ ถ้าเราต้องการจะเปิดบิลรับส่งขนส่งเอกชนผ่านโปรแกรม EITPAYPOINT ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าตัว EITPAYPOINT เองสามารถยืดหยุ่นตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเดิมๆที่โหลดจากหน้าเว็บเรา มันจะมีฟังก์ชันนี้ให้เรียบร้อยแล้ว รับชำระนะครับ ไปที่ปุ่มรับชำระครับ ผมตั้งหมวดหมู่เป็นขนส่งเอกชนครับ คลิกเข้ามานะครับ อ้างอิงเราใส่ชื่อลูกค้าครับ ผมจะแนะนำให้ลูกค้าใส่ชื่อลูกค้าปลายทางนะครับ อ้างอิง2ให้เอาเครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับ ยิงเลขแท็ก จากแฟลชใส่ครับ แล้วใส่ราคา 25 บาท Enter ครับ Save ครับ รับตังค์ลูกค้ามา 30 บาท แล้วผมก็ Enter ครับ แล้ว Enter ครับ แค่นี้ครับ โปรแกรมก็จะเด้งให้ไปปริ้นบิลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ